ทำทะระดำทำทำทะระดำทำฮ่า ที่ผมอารมณ์ดีแบบนี้ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะวันนี้จะเป็นวันที่ผมมีชีวิตนะ จะเป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตอีกวันหนึ่งเพราะว่าวันนี้ผมจะเล่นเกมยี่สิบสี่ชั่วโมง ตอนนี้คือคนในสตูเขาไม่อยู่นะที่เห็นผมมาเป็นบ้าเป็นบอแบบนี้คือมันไม่มีใครไงนั่นแหละใครจะว่าผมยังไงก็ตามจะว่าผมติดเกมไม่ทำงานอู้งานจะอะไรก็ช่างก็ผมจะเล่นเกมยี่สิบสี่ชั่วโมงใครมันจะกล้าว่าผมวะผมอยากรู้ว่ะแต่ว่าทีเนี้ยเล่นเกมเฉยๆมันจะไปสนุกอะไรถูกไหมทุกคนผมจะบอกไว้ก่อนนะวันนี้ผมไม่ได้มาแค่เล่นเกมธรรมดาผมกะจะเล่นทุกเวลาเลยกินนอนเที่ยวอาบน้ำตีลังกาทำอะไรก็ช่างผมจะทำทุกอย่างผมจะเล่นมันตลอดเวลาแต่มันต้องมีสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆพอพูดขึ้นมาถึงสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆเนี่ยนึกถึงใครไปไม่ได้เลยนอกจากพี่ชายเต่าของผมเดี๋ยวผมจะต้องให้เขาช่วยประดิษฐ์สิ่งที่ทำให้ผมเล่นเกมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ให้เพลงเขาเศร้าจังวะ รับแล้ว
สายการบินแอร์ไลน์สวัสดีครับ
เย็ด
เสียวฟรียันชาติหน้า
เฮ้ย พี่แป๊ะผมมีอะไรจะปรึกษาหนึ่งอย่าง
ว่ายังไงครับผม
คือวันนี้ผมจะไม่ทำงานแล้วพี่
เอาทำไมวะบอส
ผมจะเล่นเกมทั้งวันเลย
เฮ้ย เฮ้ยบอกลูกพี่ยังบอกพี่ชายพี่ยัง
โอ้เขาจะไปสนใจอะไรปกติผมก็เล่นอย่างนี้แหละแต่ว่าวันนี้ผมจะเล่นตลอดเวลาเลยกินนอนเที่ยวอาบน้ำทำอะไรก็ช่างผมจะกินตลอดผมเอ้ยผมจะเล่นเกมตลอด
เฮ้ย มันจะเล่นยังไงวะบอส
พี่ประดิษฐ์อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มันทำให้ผมสามารถแบกคอมไปได้ทุกที่
อ๋อ
สิ่งประดิษฐ์ผมนึกถึงพี่เนี่ยพี่ต้องช่วยผมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปแอลสาว
ไอ้ไอ้ดิวดิวนะ
เออให้มันได้อย่างงี้ขอสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆเลยนะ
ได้เอาวันไหน
ภายในวันนี้ได้ไหมตอนเย็นพี่เอาเข้ามาให้ผมได้ไหม
ได้ได้ได้เลยครับ
ขอแบบง่ายๆแบบประดิษฐ์ชิวๆอะไรก็ได้ที่มันทำให้ผมเล่นเกมได้ตลอดเวลาพี่
โอเคได้เลยบอสเดี๋ยวตอนเย็นเที่ยวไปให้
สวยอย่างนั้นแหละโอเคขอบคุณมากครับอะไรนะ
อย่าลืมพาไปแอลสาวนะ
โอเค
โอเคโอเค
นี่ครับเรียบร้อยผมดิวเรียบร้อยดิวพิเศษของผมเป็นไงล่ะวันนี้แหละจะเป็นวันที่ผมสนุกที่สุดในชีวิต แต่ก่อนที่เราจะไปดูสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งของมิสเตอร์แป๊ะบอสมีเกม อาร์ พี จี สุดแฟนตาซีมาแนะนำให้ทุกคนกันนั่นคือเกม HonkaiStarRail HonkaiStarRail เกม อาร์ พี จี สุดแฟนตาซีที่รองรับหลายแพลตฟอร์มที่สามารถเล่นเกมได้ทั้งบน พี ซี PlayStation ไฟว์ และมือถือจะแชร์ข้อมูลถึงกันได้ทั้งหมดในเกมนี้เราจะได้ผจญภัยไปในกาแล็กซี่เดินทางไปยังดวงดาวต่างๆในจักรวาลในฐานะผู้บุกเบิกดื่มด่ำไปกับการผจญภัยท่ามกลางแอนิเมชันและเสียงดนตรีที่สร้างสรรค์มาอย่างพิถีพิถันมีตัวละครที่มีเอกลักษณ์เรื่องราวและเสน่ห์ที่น่าสนใจกว่า สามสิบ ตัวมาพร้อมกับ patch อัปเดตเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ตรงกับการฉลองครบรอบหนึ่งปีแรกของเกมที่ได้เปิดตัวและได้มาพร้อมกับตัวละครของเพนาคอนนี่และฉากในเกมมากมายรวมถึง gameplay ใหม่ที่น่าสนใจรอให้คุณได้มาสัมผัสประสบการณ์สุดยอดหมากรุกแห่งกาแล็กซี่กิจกรรมใหม่ฉลองครบรอบผู้เล่นสามารถ login เพื่อรับจำนวนลูกเต๋าได้ทุกวันและใช้ลูกเต๋าเพื่อเคลื่อนที่บนกระดานหมากรุกได้ผู้เล่นจะได้รับโอกาสสุ่มจับของรางวัลและของรางวัลพิเศษอีกด้วยและแก้วสารพัดเรื่องอีกกิจกรรมใหม่ในเวอร์ชันฉลองครบรอบผู้เล่นสามารถไปที่บาร์เพื่อฟังคำขอและผสมเครื่องดื่มให้กับ monster เราจะได้เพลิดเพลินไปกับการผสมเครื่องดื่มและได้เห็นผลลัพธ์ของการผสมเครื่องดื่มแบบ real time ำและพบกับตัวละครใหม่แอคเคอรอนแอคเคอรอนเป็นนักท่องจักรวาลผู้เย็นชาและเงียบขรึมมีตัวตนที่เต็มไปด้วยความลึกลับเป็นตัวละครประเภทสายฟ้า part ลบล้างซึ่งมีความสามารถในการสร้าง damage มหาศาลและตัวละครใหม่อีกตัวอเวนจูลินหนึ่งในผู้อำนวยการจากแผนกลยุทธ์การลงทุนขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวอเวนจูลินเป็นตัวละครประเภทจินตภาพของ part อนุรักษ์สามารถช่วยให้เพื่อนร่วมทีมซ้อนทับโล่แบบกลุ่มได้หลายครั้งและยังมีตัวละครสี่ดาวใหม่แกลเลเกอร์พ่อบ้านระดับสูงของโรงแรมที่มีนิสัยเกียจคร้านและไม่ยึดติดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาสุภาพต่อแขกผู้มาเยือนแต่ระมัดระวังตัวอยู่เสมอและตัวละครยอดนิยมอย่างหลัวชาและจิงหลิวที่ได้กลับเข้าอีกครั้งและยังได้พบกับพื้นที่ใหม่ดาวไลท์พาวิเลียนและสวนสนุกคอกสตูดิโอผู้เล่นจะได้สัมผัสวัฒนธรรมภาพยนตร์อันเป็นเอกลักษณ์ของเพนาคอนนี่ในสวนสนุกคอกสตูดิโอและจะได้เดินทางไปกับตัวละครในการ์ตูนชื่อดังอย่างเจ้าหนูน้อยนาฬิกาและผองเพื่อนและที่ยังรอคุณอยู่กับวาร์ปฟรี ยี่สิบ ครั้งเมื่อ login ครบ เจ็ด วันจะได้รับ Star Rail Special Pass ฟรีทันที ยี่สิบ ใบและสามารถรับ หนึ่งพันหกร้อย Stellar Jade ผ่านทางจดหมายได้อีกด้วยและสุดพิเศษเลยกับรหัสแลกรับ limited เพื่อรับ ห้าสิบ Stellar Jade ใช้แลกรับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนา สองพันยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับทุกคนโอเคอย่าลืมเข้าไปแลกรับรหัสและไปผจญภัยในกาแล็กซี่ด้วยกันแต่ตอนนี้สิ่งประดิษฐ์ของพี่แป๊ะน่าจะมาแล้วเดี๋ยวกลับฝั่งเข้าไปดูก่อน ตอนนี้พี่แป๊ะบอกว่าพี่แป๊ะกำลังจะเข้ามาครับทุกคนของประดิษฐ์ของผมมันจะเป็นยังไงมายังวะลีลาวะรอหกโมงเย็นเนี่ยโคตรนาน เฮ้ย come on come on ยีด คืออะไรวะน่ะมานี่มานี่มานี่นี่ทุกคน
เอ๊ะเป็นไง
เจ้าเหมือนที่ขายลอตเตอรี่เลยพี่แป๊ะ เฮ้ยอันนี้ทำด้วยอะไรอ่ะ
ท่อ พี วี ซี
จริงเหรอแล้วมันใช้ยังไงมันใส่ยังไงไหนไหน
ใช่ นี่วิธีการใส่ง่ายๆเลยอันนี้ต้องคล้องคอบอสก่อน
ของคอบอสปุ๊บอย่างเงี้ย
ใช่ได้ระดับยังระดับที่ต้องการ
อ๋อแล้วอ๋อมันก็หลุดดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ต้องเอาคอมไว้บนไหน
คอมไว้บนนี้
บนนี้เย็ดเคอันอันเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ใช่ อ๋อ
อันนี้คือเขาเรียกอุปกรณ์เด็กติดเกมพี่มีชื่อไหมชื่อเรียกสิ่งประดิษฐ์ของพี่
อะไรวะ The Deck The Deck of Back เหรอ
อะไรวะอะไรวะมันคืออะไร อ่ะ
The Deck of Back เหรออันนี้เอาไว้ด้านล่าง
เอางี้ติดเกมติดเกมติดเกมทั้งวันอ่ะอย่างนี้เสร็จปุ๊บยังไงต่อ
เนี่ยอันนี้เสร็จปุ๊บพี่ก็จะมีสายคาดให้ด้านล่างด้วย
แล้วมันคาดยังไง
มันจะคาดง่ายๆเกาะนี่ นี่ไงเป็นไง
เฮ้ย อย่างนี้เหรอ
เออแค่นั้นเลย
แค่นี้
เออ
เย็ดเค
ง่ายมีเชือกตัวนี้เราก็ผูกได้
อันนี้คือจะเป็นที่ที่ใช้วางโน้ตบุ๊กแล้วก็จะมีสายรัดอันดำๆนี้ถูกต้องปะ
ใช่ครับ ใช่เอาไว้รัดโน้ตบุ๊กอันนี้ก็เอาไว้ติดกล้อง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
GoPro ข้างบนไง
อ๋อโอ้ยเท่ว่ะสุดยอดพี่ชาย
เอ้
โอเคเดี๋ยวเราไปเอาคอมมาใส่กันครับทุกคน
ย ใช่อย่าลืมสัญญานะ ไม่ลืมนะ
นี่สวมใส่อุปกรณ์ของพี่แป๊ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมกันเอางี้คือผมเนี่ยจะอยู่อย่างเงี้ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นกินนอนทำอะไรก็ตามผมจะอยู่อย่างงี้เดี๋ยวลองเล่นเกมเราก็สามารถเป็นเด็กติดเกมแบบเต็มตัวนี่เฟี้ยวปะ
โคตรเฟี้ยว
เป็นไง เป็นไงผมผมเท่ไหม
ขายลอตเตอรี่เหรอ แปดสาม
เขาบูลลี่ผมอะครับว่าผมขายเลี้ยงเบอร์
เฮ้ยออกแบบโคตรดี
อันนี้พี่แป๊ะทำให้เท่ปะ
อันนี้คือจะเล่นเกมตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถูกยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะกังฟูยังสนใจเลยเห็นปะ กังฟูปกติแล้วเวลาผมเล่นเกมอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับเวลากังฟูเห่าเนี่ยผมอยู่ข้างในสุดผมก็ต้องเดินออกมาไกลๆแต่ตอนนี้ผมสามารถเล่นเกมไปด้วยปล่อยกังฟูไปด้วยได้โคตรเจ๋ง ตัดปัญหาตัดปัญหากังฟูเห่าเดี๋ยวมันขอ free button อยู่ไหนวะ
เฮ้ยแต่มันล้ำนะ
ดูนะ
เฮ้ยมันก็คิดได้เนาะ
ปุ่มเพิ่มเสียงมันอยู่ไหนวะ
แล้วมันจะไม่ปวดเอวเหรอ
ไม่ปวด
เออการดีไซน์
เท่ปะ
ไม่อย่างไปเทป
อยากเล่นไหมล่ะ
ไม่อะเล่นเกมแบบ
ใส่ไหมใส่ไหม
ไม่เอา
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ก่อนที่จะเล่นงั้นผมรีวิวก่อนดีกว่าตรงนี้มันจะเป็นฐานที่ไว้ใส่โน้ตบุ๊กจับไว้อย่างดีแล้วเราก็ใช้ที่เรียกสายอะไรอะสายรัดสายรัดรถมอไซค์อะ
อะไรวะ ไม่ใช่ cable tie
ไม่ใช่เก็บปัญหาเป็นสายรัดเออเป็นสายรัดยางรัดไม่ให้โน้ตบุ๊กเนี่ยเคลื่อนที่ไปไหนได้เนี่ยเราขยับ
แต่มันจะมันเจ๋งจริงๆนะ
โคตรเจ๋งเยอะจัดแล้วก็จะมีสายคล้องคอตรงนี้กันไม่ให้มันมันยืดออกไปมากเกินไป
บอกเลยครบยี่สิบสี่ชั่วโมงคือเดินค่ะขยับคอไม่ได้
ไม่ทำอะไรก็ได้ตอนนี้เดี๋ยวโดดตีลังกาให้ดูเอาไหม
เอาดิ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ล้ำจริงๆนะอันนี้คือวางแผนกับพี่แป๊ะเหรอแฟนเขา
ไม่ผมอยากเล่นเกมผมก็เลย
แล้วเราคิดตอนเข้าห้องน้ำ
นี่เริ่มประลองแล้วทุกคน
ตัวใหญ่ไปถังไฟไปตั้งแต่เล่นเกมแทงเรียนถังกล่อมหัว
สบายว่ะ พูดอะไรวะ เนี่ยอ่ะผมสามารถเดินไป เดินไปเล่นไป โคตรเฟี้ยวผมโคตรชอบมันจัดกังฟูไปวิ่งเล่น มาฮึบฮึบ วิ่งเล่นกังฟูได้ด้วยอุ้ยกูเหยียบหรือยังกูเหยียบหรือยัง <laughs> กังฟูมันกี้แตกโอ้เกือบโดนแล้วกับระเบิดที่หายแล้วเพราะฉะนั้นเราก็สามารถพักเกมตรงนี้ไว้ก่อนได้
A few moments later.
ทุกคนเอ้ย เล่นเกมก็เก็บขี้ได้ผมบอกแล้วไงวะ ใกล้ขี้มากกังฟูยาเดี๋ยวเหยียบขี้ออกไป อืม นี่ครับ อุ้ยอุ้ยใช้มือเปล่า เกือบใช้มือเปล่า เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เอามือเปล่าไปจับขี้แล้วเอ้ยอย่าเหยียบหืมกิน เรียบร้อยนี่ไงเก็บขี้กังฟูพร้อมกับเล่นเกมเดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อน เรียบร้อยสุดเจ๋งอ่ะตอนนี้คือใครจะเรียกทำอะไรแบบให้ผมไปช่วยยกของอะไรอย่างเงี้ยเรียกได้เลยเพราะผมตอนนี้เล่นเกมอยู่สบายชิวๆสามารถไปเล่นเล่นได้ช่วยช่วยเหลืองานได้ทุกอย่าง
แล้วเดี๋ยวไปตีแบดกันด้วย
ได้ สบายเราเราเข้าไปให้คนในสตูดูดีกว่าว่าเขาจะเป็นยังไงติดแบบตัวติดเกมอ่ะฮัลโหลสวัสดีทุกคนทำอะไรอ่ะ
โอ้
โย่ what's up bro
ย นี่คือตัดงานเหรอ
เนี่ย ไม่พี่เล่นเกม
ขายลอตเตอรี่เหรอ
ผมเล่นเกมอยู่
อะไรอ่ะ
ตั้งใจตัดงานเชียวนะ อยากเล่นเกมเหมือนผมบ้างเหรอ อ๋อส่งพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้เออไม่กวนเขาแล้วกันอยากเล่นแต่ละคนอยากเล่นนะดูมองกันตาเป็นผักเลยอ่ะ
ปวดไหล่ไม่ได้กูถามจริง
มึงทำอะไร
กูติดเกม
มึงว่างเหรอ
วันนี้จะเล่นเกมยี่สิบสี่ชั่วโมงไหนๆมันก็จะเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วทำอะไรก็ต้องเล่น
อ๋อ ไปไหนก็จะเล่น
เออเล่นอย่างเดียวเลย
ขี้ก็เล่น
รออะไรอ่ะก็ต้องเล่นทุกอย่าง
ตามบายตามบาย
A few moments later.
กังฟูหลุดไปนอกชิบหายแล้วรอด้วยไล่ไล่กังฟูก่อนกังฟูชิบหายแล้วครับความวุ่นวายเนี่ยเวลาเนี่ยเห็นไหมถ้าสมมุติผมเล่นเกมอยู่ข้างในอ่ะผมต้องพักเกมแล้วมาวิ่งไล่กังฟูนะแต่ตอนเนี้ยผมวิ่งตามได้เลยเนี่ย <laughs> กังฟู กังฟู เอ้ากังฟู ทำไมนายมาเล่นอยู่ตรงนี้อ่ะ โอ้ย กูละเหนื่อย
ทำไมมาไกลจังวะ
ไม่แล้วคือไม่สนใจกังฟูนะวิ่งมาแล้วก็เล่นเกมต่ออย่างเงี้ยดูดูมันทำ
ประโยชน์ของการติดเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็นี่ไงเล่นยังเล่นเกมได้แล้วจะรับผิดชอบได้อยู่ด้วยนะ กังฟูไป กังฟู เดี๋ยวเรากลับเข้าห้องนอนกันเถอะกังฟูเผลอนิดเดียวไม่ได้เลยตัวนี้ เล่นเกมต่อดีกว่า ปกติแล้วสตูเรานะครับจะมีการออกกำลังกายตอนนี้เพื่อนผมออกกำลังกายอยู่ข้างบนซี่ตัดต่อของ mr.pued เดี๋ยวเราขึ้นไปออกกำลังกายกับเพื่อนดีกว่าพร้อมกับเล่นเกมไปด้วย ไปนู่นมันฟิตอยู่นู่น
อะไรวะ
เล่นเกมกูกูเล่นเกมเฉยๆคือบอสว่าจะมาออกกำลังกายด้วยอ่ะ
โอ้โหมันต้องลงทุนขนาดนี้ไหมเนี่ย
มันก็นั่นแหละคนเรามันก็เป็นเรื่องปกติที่จะเล่นเกมเปล่าวะ
ไม่อันนี้มึงเล่นแบบติดติดแบบนี้เลย
ฮะ ไม่ได้ติดนี่กูไม่ได้ติดเกมขนาดนั้นดูกูเป็นคนติดเกมขนาดนั้นเหรอวะ มาเราออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยเป็นมิติใหม่แห่งการออกกำลังกายเว้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูจะรอดไหม เร็วกว่านี้อันนี้ไม่ไม่ได้รู้สึกไม่ได้ออกแรงเลย โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยผมว่าออกกำลังกายไปด้วยวิ่งไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วย ไม่ค่อยแย่นะแป๊บนึงนะ
เฮ้ย โคตรเจ๋งไอ้เหี้ยทำทำได้ไงวะ
กูกูเล่นได้ด้วยแล้วกูสู้ได้ด้วยเห็นป่ะกูสู้ได้ไอ้ยนึงนะ
เล่น
นี่นี่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหมโอเค ชนะด้วยปัญหา
A few moments later.
มาตอนนี้ผมพร้อมจะตีแบตเรียบร้อยคิดว่าผมจะตีชนะฝั่งนู้นไหมฮะ
แพ้
เอาจริงนะแค่ตีแบบไม่มีคอมเนี่ยผมก็แพ้เขาแล้วเริ่มไหมพร้อมไหมฝั่งนู้นอ่ะขอเกมเจ็ดนะ เฮ้ย นี่มาดิ
ได้เฉย เอาละ
มาดิ คือจะหยอดจังเลย
ไปหลังแล้ว เฮ้ยเก่ง
อ่ะ
เฮ้ย ทะลุเหรอ
เหนื่อยวะมันเหนื่อยจัง
หนึ่งศูนย์
เดี๋ยวเกมแรกเลย โหลมแรงจัด
สองศูนย์
ผมจะชนะไหมวะเนี่ยเอาดีๆเพราะผมก็เก่งอยู่นะ เฮ้ย
สามศูนย์
ตายตายว่าตาย
เฮ้ย โถ่เอ้ยมามาผมจะวิ่งหน่อยละ โหเหล็กดังปัง โอ้ยผมตีเบาๆเองอะลมมันแรงอะ
สี่หนึ่ง
เฮ้ยมาดิโอ้โหลมพัดไปนู่นอะลมมันพัดไปนู่นอะทุกคน
หกหนึ่ง
พอละไม่ตีละ
เอาหกเกมนะหกหนึ่งแล้วนี่
หกหนึ่งแล้วเหรอ
เออหกหนึ่งแล้ว
เออมาเกมตัดสินลูกนี้ถ้าผมตีได้แสดงว่าผมชนะนะเล่นกันมาทำไมตั้งเยอะ
เจ็ดหนึ่ง
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริงๆตีแบดคือตีปกติมันก็เหนื่อยจริงๆแล้วมีเกมนี้ขึ้นมาอีก ไม่ไหวว่ะ กีฬาต่อไปที่เราจะเล่นก็คือฟุตบอลนะฮะมิสเตอร์ปื๊ดเป็นโกใช่ไหม
กล้องเห็นกูไหมน่ะกล้องอ่ะเขาไม่รู้ว่าเป็นกูนั่นน่ะ
มองเห็นป่าวะนี่ครับมิสเตอร์ปื๊ดอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดรับไม่ได้
ยังไง
แพ้นะ
ยังไงถอยไปอีก
โอ้
ถอยไปอีก
กลัวอะไรผมมีทั้งแบบมีคอมมีอะไรเนี่ย
มีหน้ากาก
ถอดดิก็ถอดดิอันนี้จริงก็ถอด เอา มา <coughs> ลูกแรกนะขอถ้าแพ้วิดพื้นนะถ้าผมแพ้ผมซิทอัพ
ไอ้หนูออกกำลังกายหน่อยเว้ยหนูเว้ย
เอาจริงนะ โอ้ คนที่ต้องสู้คือผมหรือเปล่า โรนัลโดเลยนะลูกเนี้ย ว้ายเฮ้ยเป็นไงเป็นไงฮะ วิดพื้นดูดูดูท่าใหญ่
ลูกเดียวเลยเหรอ
สู้
ลูกเดียวเลยมาดิเอา
เป็นไง
ดูดูคำไหนคำนั้น
โอ้โหเด้า
มึงเป็นโกมั้งไหมเอา
เอามาดิอ่ะ
เอาเฮ้ยคอมจะพังไหมล่ะ
ลูกต่อไปมิสเตอร์ปื้จะเป็นคนเตะเดี๋ยวผมเป็นผู้รักษาประตูถ้าผมแพ้ผมซิทอัพมา
ผมไม่เข้าคือวิดพื้นเหมือนเดิม
เออถูก
ดูความร่างกายเลยเว้ย
อ่ามันต้องได้อย่างงี้มันต้องได้อย่างงี้
กูชื่อปื๊ด
โอ้ย เอาเดี๋ยวมา
เอาละตาม โอ้
เตะแค่นี้เตะลูกง่ายๆเลี่ยนๆอย่างนี้ผมบอกเลยสบาย
A few moments later.
พี่ก๊อต
และเดี๋ยวแป๊บนึงฉันพูดก่อน
ฮะ
ฉันขอพูดก่อนเลย
ว่า
คือแกจะพาฉันไปตลาดฉันจะขับรถให้แกแล้วแกใส่อีเครื่องเนี่ยแล้วมาแย่งฉันขับทำไม
ใช่ เอ้าอะไรปกติผมก็เป็นคนขับตลอดพี่ก๊อตคือถ้าเกิดผมแบบคิดไอเดียอะไรขึ้นมาได้ผมก็จะเปิดแล้วก็ search ทันทีเลยไงไปได้นี่ไงนี่ไงไปไหวไปไหว
แล้วพิมพ์มือเดียวได้เหรอ
ยังไงไปอยู่เนี่ย
โอ้โห
ไปเลย เจอกันเปิดท้ายครับทุกคน
ไป
Five minutes later.
<laughs> ซื้อข้าวกันเอางี้ใครอยากกินอะไรเลี้ยง
กินอะไรดี
ไม่ใช่อะไรที่มาเป็นเพื่อนมาคนเดียวกูอายแน่แหละเด็กติดเกมจะไปซื้อข้าวก็ยังต้องเล่นเกมหลบหลบหลบนะครับหลบครับ มองไม่เห็น กินอะไรดีวะ
อ่ะบอส
ฮะ ไม่ใช่ ผมไม่ได้มาไม่ได้มาขายลอตเตอรี่เมื่อกี้ไปเจอฝรั่งฝรั่งเห็นฝรั่งร้องว้าว
เฮ้ย
ฮะ
หมามองด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยเป็นยังไงล่ะ
นี่เหรอ
หมา ไม่เคยเห็นคนติดเกมมาดิเฮ้ยแมลงแมลงแมลงทอด
เอาเนี่ยเหรอ เอามาอะไรครับ
พี่ครับเอาเอาแมลงทอดเอาอันนี้หนึ่งหนึ่งชุดครับสี่สิบครับ
เริ่ม battle โหขนาดเราก็ยังเล่นเกมได้เนาะ
ถูกต้องก็ไปไหนมาไหนเราก็เล่นเกมได้ตลอดไงพี่เมย์ถ้ามันแบตหมดอย่างเงี้ยก็ขอเขาชาร์จตอนนี้ feel ความรู้สึกมันเหมือนเหมือนมาแบบมหาเด็กมหาลัยมาหาเงินบริจาคอะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปซื้อข้าวอันนี้ดึกแล้วหาซื้อข้าวกินก่อน โอ้โหดีว่ะอุ้ยอุ้ยกูโดนตีกูโดนตีแป๊บนึงนะสู้สู้ fight ก่อนขอ fight ก่อนขอ fight ก่อนเอาเลยใครใครจะซื้ออะไรเอาเลยเกมผมตึงอยู่ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย แมลงหล่นปล่อยได้นะแต่คอมห้ามหล่นนะ อันนี้มอไซค์
มอไซค์อยู่ไหน
มอไซค์ดูดิ
มอไซค์อยู่ไหน
มึงมองไม่เห็น
มอไซค์อยู่ไหนมองไม่เห็นมอไซค์
แล้วเมื่อกี้บอกว่าเห็น
มาแวะที่ร้านน้ำครับเอาปีโป้อันนี้ใครสั่งเนี่ยระหว่างรอน้ำเราก็เล่นเกมรอ
ไหน อันไหนพี่บอสไหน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 
ไม่เห็นนะดิหาพี่ไม่เจอดิ
ไหน
หาพี่ไม่เจอหรอสิเห็นไหมเห็นพี่ไหม
ตาบอดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่บอสอยู่ไหนอ่ะ
ไม่
เด็กเกาะบ่อเต็มอ่ะ
เหมือนผมนั่งอยู่ร้านเกมอ่ะตอนเนี้ยมีเด็กกอบอเต็มเลยอ่ะเจอพี่ก๊อตได้เหรอ แป๊บนึงพี่ตึงอยู่พี่ตึงอยู่แป๊บนึง
ตั้งหลายที่อ่ะ
พี่ตึงอยู่
ออกมาข้างนอกก็ยังจะเล่นเกมติดอะไรขนาดนั้นอ่ะ
มันก็ต้องอย่างนี้แหละพี่เมย์ นี่ไงโดน
ติดเกมเหรอ
ดูเด็กจริงจังเลยน้อง
ติดเกมไหม
ฮะ
แต่แต่ว่าโตไป อย่าติดเหมือนพี่นะลำบาก
โอ้ยตอนเด็กผมเล่นยันตีห้า
โอ้ยตอนเด็กเล่นยันตีห้าน้องบอกแล้วตอนนี้เราโตแล้วใช่ไหม เย้ เอาคอหมูย่างใส่กล่องพิเศษกลับบ้านหนึ่งครับตอนนี้ผมมาสั่งร้านคอหมูย่างเจ้าเด็ดเจ้าดังเคยกินอยู่ประมาณสามครั้ง
อ๋อแต่เจ้าเด็ด
แต่เจ้าเด็ดเจ้าดังอร่อย
จะได้เราเตี้ยเรามองไม่เห็นแล้วเราต้องกระโดด
หืม
มองไม่เห็น
เราเตี้ยเรามองไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็นเหรอเอาไปใส่ไหมพี่ให้ยืมพี่ให้ยืมวันหนึ่ง
อันนี้คิดนานนะเนี่ยคิดหนักเลย
ไม่เอาอ่ะ
เป็น
ไม่เอา
เป็นน้องกูก็ตอบอย่างนี้เหมือนกันเลย โอเคได้ข้าวแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแหละซื้อข้าวเสร็จเดี๋ยวกลับไปนั่งกินที่บ้านที่สตูตอนนี้คือ ปวดคอปวดหลังไปเล่นเล่นไหมเอาพี่ให้ยืมเอาดีๆ
ไม่เอา
เอาดีๆพี่ให้ยืม
คนเล่นไม่เป็น
<laughs> เอาเล่นเกมอะไรก็ได้โหลดอะไรมาเล่นก็ได้เนี่ยพี่ให้ยืมเอาไหม
คนเล่นเป็นด้วยเหรอ
เริ่มคิดแล้วเริ่มคิดแล้วตอนแรกเริ่มไม่เอาตอนนี้เริ่มคิดแล้ว
เอาไหมเอาดีๆเอาดีๆพี่อีกอีกทีหนึ่ง
หนึ่งคำคือไม่เอาฮะ
โอเคจบ นี่ครับชีวิตประจำวันของผมผมก็จะมานั่งเล่นเกมอยู่อย่างนี้มาดูนี่ นี่คือเกมที่ผมเล่นผมขอเล่นสักหน่อยแล้วกันตอนนี้มันก็เวลาหลังจากกินข้าวมาก็นานแล้วเอ้าเมื่อกี้คือผมไปถอดไอ้นี่มาแล้วผมไปถอดชุดชุดเกาะชุดออกรบของผมออกมาเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบมันเริ่มเจ็บเอวเริ่มแบบปวดบ่าไงผมก็เลยมาแบบมานั่งเล่นเกมตรงนี้ให้มันง่ายๆเลยเดี๋ยวผมเล่นสักประมาณสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมไปอาบน้ำนอนวันนี้ชิลครับไม่ต้องทำงานไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเล่นอย่างเดียว ขอเล่นเกมต่อก่อน โอเคผมเล่นมากพอแล้วผมพักก่อนผมไม่พักดิเราเล่นเกมยี่สิบสี่ชั่วโมงเราต้องเล่นให้สุดอาบน้ำนี่แหละสิ่งที่ผมคิดมาตลอดว่าผมจะอาบยังไงวะผมต้องไปติดเครื่องอะไรนั่นก่อนเครื่องช่วยเล่นเกมสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำนั่นก่อนรู้สึกว่าจริงๆแล้วเล่นเกมมันก็ควรจะเล่นเวลาของมันนะเนาะมันไม่ควรจะเล่นทั้งวันนะแต่เอ้าเด็กติดเกมอ่ะก็ต้องเอาให้สุด
A few minutes later.
ทุกคนครับผมทำใจกับซีนนี้อยู่ประมาณนานอยู่คือมันเป็นซีนที่ลุ้นระทึกที่สุดเท่าที่ผมจะถ่ายแล้วแหละคือผมจะต้อง ไปอาบน้ำครับคือผมจะอาบยังไงให้คอมไม่ไม่เปียกวะ มันเปียกแน่เลยอะผมจะอาบยังไงวะนั่นน่ะดิชิบหายแล้วแล้วตอนนี้ก็เสียงดังไม่ได้ข้างนอกก็หมดแล้วผมจะอาบไงวะ เฮ้ย หืม เปียกผมว่าคอมเปียกพัง ทุกคนครับ คลิปนี้มันจะเป็นอะไรไหมถ้าเกิด ผมไม่อาบน้ำด้วย
A few moments later.
ใช่ ตามสบายเลยมาเธอช้อนมาชาเลอร์เออมันมียาพิษที่สามารถฆ่านายได้จริงๆเลยล่ะ
ผมปวดเยี่ยวครับทุกคน
และแน่นอนพยายามไล่จับไก่ นี่ แต่ว่าเรานั้นจับจับผมไม่รู้ตัวเลยว่าบอส นี่เป็นวิธีอาบน้ำวิธีเดียวของเราเราก็เก็บน้ำแข็งเอาไว้
ผมตัดสินใจทำสิ่งนี้ครับไม่อาบน้ำ โอเคผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ขึ้นนอนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้องตื่นมาเล่นเกมต่อก็คือมันเป็นปกติของผมอยู่แล้วแหละผมตื่นมาแล้วก็เล่นเกมผมก็เล่นอยู่งั้นนะเล่นตลอดเวลาเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเจอกันครับก่อนนอน
Five minutes later.
สิ่งที่ผมอยากบอกทุกคนตอนนี้ก็คือผมอยากราตรีสวัสดิ์มากจริงๆผมก็กะว่าจะอดหลับอดนอนแหละ แต่ว่าผมว่าวันนี้ผมเหนื่อยมากอะผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ทุกคนดูผมก็จะเนี่ยนั่งดู YouTube ไม่สิก็จะนอนดู YouTube ครับ ดูจนหลับไปนี่นะครับ จะบ๊ายบายนะเราจะบ๊ายบายกันแล้วนะครับเราจะจากลากันแล้ววันนี้ผมก็จะดูงี้ไปเรื่อยๆจนผมหลับภารกิจเล่นเกมยี่สิบสี่ชั่วโมงของผมผมก็คงจะนอนจนน่าจะถึงเวลาเมื่อคืนเมื่อตอนบ่ายเลยอะแต่ที่ลืมไม่ได้ทุกคนฝากเกม HonkaiStarRail ให้ทุกคนด้วยอย่าลืมไปโหลดนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างแล้วก็มีรหัสแลกโค้ดฟรีผมแปะไว้แล้วที่ใต้ description เจอกันทุกคนคลิปหน้าผมอาจจะเล่นสักประมาณห้าสิบชั่วโมงก็ได้ผมจะแบบเน้นอู้งานเลยเจอกันครับทุกคนฝันดีครับ